สวัสดีครับ พบกันกับข้างทางเจ็ดแปดแปดครับ อันดับแรกก็กราบขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ ที่สำคัญกดกระดิ่งนะครับ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ก็ยกนิ้วให้ผมด้วยนะครับ กดไลค์ให้ผมด้วยนะครับเนาะก็กราบขอบพระคุณนะครับ ลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่ทุกท่านนะครับ ที่ไว้ใจกันเข้ามานะครับกราบขอบพระคุณนะครับ ชนุพี่นุพี่เก๋พี่บี้พี่เกิดนะครับเนาะที่ สนับสนุนผมนะครับกราบขอบพระคุณนะครับครูบาอาจารย์หลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ลูกค้าหลายๆคนหลายๆท่านนะครับ ที่สนับสนุนนะครับกราบขอบพระคุณครับ อันนี้ถ้าใครอยากติดต่อสอบถามผมนะครับ ศูนย์ หก สอง เก้า แปด สอง หก สี่ หก เก้า ครับเบอร์โทรเบอร์นี้เลยนะครับ เบอร์โทรเบอร์นี้เลย หรือแอดไลน์มาก็ได้ค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทรนะครับ ค้นหาด้วยหมายเลขค้นหาด้วยเบอร์โทร เบอร์นี้เลยครับ หรือคลิกลิงก์ด้านใต้นะครับ คลิกลิงก์ด้านใต้ ลิงก์ด้านใต้ก็มีนะครับ ง่ายๆนะครับ กดลิงก์เข้าไปหรือจะสแกน คิว อาร์ Code ก็ได้นะครับ สแกน คิว อาร์ Code นะครับ ผมมันจะขึ้นให้ ห้าถึงสิบ วินาทีนะครับ ก็ ระวังมิจฉาชีพด้วยก็อันนี้ไลน์ผมนะครับไลน์ผมอันนี้ก็จะเป็น หมายเลขบัญชีนะครับ หมายเลขบัญชีชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีชื่อนี้เท่านั้นนะครับ ชื่อนี้เท่านั้นถึงจะได้ของนะครับ ถ้า ชื่ออื่นอาจจะไม่ได้ของนะครับเนาะเดี๋ยวถ้าผิดพลาด ยังไงนะครับ เปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวผมจะมาแจ้งให้ทราบอีกทีนึงนะครับสำหรับ บัญชีในการโอนนะครับเนาะก็ระวังมิจฉาชีพด้วยนะครับโปรดระวังระมัดระวังมิจฉาชีพด้วยครับ มันมาในทุกรูปแบบนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทางด้านไหนก็ตามนะครับ ก็ อันนี้ผมมาให้ดูนี่ครับเนาะผมไปเลี่ยมมาแล้วนะครับเลี่ยมมาแล้วนะครับเนาะนี่ประมาณนี้ครับ ความสวยงามประมาณนี้ อันนี้น้ำมันเสือนะครับ ว่าเลี่ยมเลี่ยมมาวันแรกเนี่ยน้ำมันครึ่งครึ่งนี้เลยนะครับเนาะมันจะเป็นบางวันนะครับ บางวัน อันนี้มันนอนเนาะอาจจะไม่เห็นน้ำมันนะครับ ถ้าตั้งถ้าตั้งก็จะมีประมาณนี้ครับ ประมาณอันนี้พอดีนะครับ ถ้าตั้งอาจจะมีประมาณนี้พอดี อันนี้ไปเลี่ยมมาแล้วแต่ยังไม่ผ่านการเลี้ยงนะครับ นี่ครับเป็นเป็นเขาควาย โดนฟ้าผ่านะครับ โดนฟ้าผ่านะครับ เขาควายโดนฟ้าผ่านี่ครับ ไป ลูกศิษย์ลูกหานะครับ หลวงพ่อนิมิตเห็นนะครับ แล้วก็ลูกศิษย์ลูกหาไป ไปเอาไปรับไปเขาเรียกว่าอะไรไปตามหาเจอนะครับ นี่ครับ เห็นกันไหมอันนี้ นี่ครับ อันนี้หลวงพ่อจานเองกับมือนะครับ จานเองกับมือนะครับ ดูรายละเอียดดูอะไรกับมือนะครับ นี่ผมจะให้ดูรูปตัวอย่าง เดี๋ยวผมจะขึ้นให้ นี่ครับ นี่เห็นไหม นี่เห็นไหมหลวงพ่อทำเองกับมือเลย รุ่นแรกนะครับ รุ่นแรกที่หลวงพ่อได้สร้างได้ทำได้เสกนะครับ หลวงพ่อได้สร้างได้ทำได้เสก รุ่นแรกเลย อาจจะดูแพงหน่อยนึงนะครับเนาะผมก็ไม่แน่ใจว่า คนเขาขายกันเท่าไหร่นะครับอันนี้ผมได้ได้มา แปดพัน นะครับเนาะผมได้มา แปดพัน ผมบอกตรงเลยว่าราคาโหดมากนะครับแล้วก็บอกตรงๆเลยว่าสร้างน้อยแล้วก็ของนี่ก็ หมดไปหน้านะครับ <laughs> ของนี่มีหมดไปหน้านะครับเพราะว่าส่วนมากเขาจะเลี้ยงกันนะครับเนาะรุ่นแรกเขาจะเลี้ยงกันเลยนะครับออกมารุ่นแรกนี่เขาจะเลี้ยงกันเขาจะแบบ ไม่ไม่เลี้ยงนี่หายากนะครับนี่ครับแบบนี้หายากนี่ครับ อันนี้ผมเลี่ยม เก็บแล้วก็ แช่น้ำมันนะครับแช่น้ำมันจะเป็นน้ำมันสอนะครับผสมน้ำมันงานะครับเขาว่าน้ำมันงาจะรักษาผิวด้วยนะครับนี่ครับสวยงามครับก็น้ำมันก็จะมีครึ่งหนึ่งนี่ประมาณนี้ครับประมาณนี้นะครับถ้าตั้งนะถ้าตั้ง ถ้าตั้งนี่เห็นไหมเห็นไหม นี่ใครสนใจก็ทักมานะครับ สนใจก็ทักมา อันนี้รุ่นล่าสุดนะครับรุ่นล่าสุดอันนี้เป็น ถ้าจำไม่ผิดเป็นไม้พญางิ้วดำนะครับแช่น้ำมันนะครับตอนนี้ก็มันก็แห้งไปแล้วนะครับเนาะพอหลายปีแล้วนี่ นี่ครับ เชี่ยขามเชี่ยขาม รุ่นใหม่นี่ ถ้าจำไม่ผิดเป็นไม้พญางิ้วดำนี่ครับแกะ ด้านใต้ฐานอุดมวลสารนะครับนี่ ใต้ฐานอุดมวลสารอันนี้ยังไม่ผ่านการเลี้ยงนะครับยังไม่ผ่านการเลี้ยง นี่ครับ ป้องกันคุณไสยนะครับเนาะค้าขายก็ได้พี่ค้าขายนะครับเนาะค้าขายเอาตั้งไว้หน้าร้านก็ได้นะครับเนาะค้าขายเสือมันล่าเหยื่ออยู่แล้วพี่เสือย่าไอ้ล่าเหยื่ออยู่แล้วนะครับป้องกันลมเพลมพัดนะครับทุกวันนี้ บอกตรงๆเลยนะครับไม่รู้ว่าอะไรต่อมีอะไรนะครับยาชงยาสั่งอะไรเงี้ยนะครับเนาะมาทุกรูปแบบเลยนะครับมาทุกรูปแบบ นี่ครับป้องกัน พกไปไหนมาไหนก็ได้นะครับผมก็พกติดตัวนะครับผมก็พกติดตัวนะครับหรือเอาตั้งไว้ที่บ้านก็ได้นะครับก็มีคาถาให้นะครับมีคาถาเรียกนะครับผมเคยนำเสนอไปละนะครับคาถาเรียก จะมีคาถาเรียกให้นะครับเนาะนำเสนอวิธีการเลี้ยงนะครับเนาะถือว่าถ้าใครไม่เลี้ยงก็ไม่เป็นไรนะครับก็ มันสวดคาถานะครับภาวนานะครับเวลาออกจากบ้านนะครับเนาะแล้วก็ไปเขาเรียกว่าไปทิศทางหนไหนนะครับบางทีไปนอนพักห้องที่เราไม่รู้จักนะครับพักห้องชั่วคราวอะไรเงี้ยนะครับเราก็ไม่รู้ว่ามีเหตุการณ์อะไรบ้างไหมอะไรเนี่ยครับเนาะแต่ละสถานที่แต่ละที่แต่ละแห่งนะครับแต่ละที่แต่ละแห่งนะครับเนาะนี่เขาป้องกันได้นะครับป้องกันได้นี่ครับ อันนี้เก้าร้อยรวมส่งครับเก้าร้อยรวมส่ง นี่ครับ ก็ เขาก็เลี้ยงกัน ตลอดอะพี่ก็เลี้ยงกันก็ถ้าแบบหาหาแบบเขาเรียกว่าอะไรหาแบบไม่เลี้ยงนี่หายากนะครับถ้าถ้าไม่ไม่ไอ้นี่จริงๆนะครับไม่รู้ลึกจริงๆนะครับเนาะเพราะมันมันก็บางคนมันก็ มันถามว่าพิสูจน์ได้ไหมมันก็พิสูจน์ยากหน่อยนะครับเพราะว่ามันมัน อธิบายยังไง <laughs> อันนี้ผมได้รับมาไอ้คนเขาเก็บนะครับเขาซื้อไปบูชาเขาเก็บแล้วเขาไม่ได้เลี้ยงนะครับเขาไม่ได้เลี้ยงเพราะว่ามันเขา สะสมไว้เยอะนะครับเขาสะสมไว้หลายต้นนะครับสะสมไว้หลายต้นมันก็เลย แบ่งขอแบ่งเข้ามานะครับมันก็เลยกลายเป็นไม่ได้เลี้ยงนะครับ อันนี้เป็นสมิงคลองเมืองนะครับอันนี้ก็ลงกันยานี้ก็ลงลงเขาเรียกว่าลงประกวดนะครับนี่นี่นี่อันนี้ผมเห็นมัน นี่นี่เห็นไหมเห็นตาไหม <laughs> ผมเห็นมันสวยนะครับนี่นี่เดี๋ยวผมจะมาแกะให้ดูนะครับ นี่ ราคายังไม่สูงนะครับราคายังไม่สูง แกะซีนเห็นเห็นเลยนะครับ เอาบางคนก็เอาไปทำพวงกุญแจนะพี่ห้อยออกห้อยเอวเองสิเนาะ ห้อยเอวก็ได้นะครับห้อยเอวก็ได้เอวก็ได้นะครับเนาะไม่แต่นี่นะครับเนาะ นี่เห็นไหมนี่ครับสวยๆ นี่เห็นไหมโอ้คิ้วตัวนี้ผมว่านึกว่าตาเนาะนี่หนวดคิ้วออกลุ้งนะครับออกลุ้งออกนี่ผมก็เป็นน่าจะเป็นเรื่องบังเอิญนะครับเนาะนี่ ถ้าโดนน้ำยานี่ผมว่ามันก็น่าจะเลอะไปทั่วนะครับเนาะอันนี้มัน มันตำแหน่งอันนี้พอดีเนาะ <laughs> สวยๆครับนี่ตรงหางนี่ครับมีลุ้งนะครับนี่ แม้แต่ลายเสือก็ยังมีอักขระนะครับเนาะเข้มขลัง นะครับใช้แทนตัวใช้แทนเสือตัวครูองค์ที่หนึ่งได้นะครับเนาะเหรียญเขาเรียกว่าใช้แทนเหรียญไอ เหรียญ ป่าแตกนะครับนี่เพราะมียันเดียวกันนะครับแล้วก็เสือเสือตัวเดียวกันเพียงแต่ปลดโซ่ออกนะครับเนาะปลดโซ่ออก นี่ครับมียันตัวเดียวกัน หมายเลข หนึ่งสามสองศูนย์นะครับหนึ่งสามสองศูนย์ สวยๆครับราคาหลักร้อยครับเนาะเอาผมแบ่งให้สี่ร้อยบาทพร้อมส่งนี่สี่ร้อยพร้อมส่งนี่ ใครสนใจก็ทักมานะครับเนาะ นี่อันนี้สี่ร้อยพร้อมส่งนะครับ ตัวนี้ แบบไม่แกะซีลก็มีนะครับเนาะ ไม่แกะซีลก็มีนี่ครับไม่แกะซีล ลุ้นเลขเอาลุ้นเลขเอา ลุ้นเลขลุ้นเลขนะครับอันนี้อาจจะ เดี่ยงหน่อยนึงนะครับเนาะกล้องอาจจะเดี่ยงหน่อยนึง <laughs> พอดีมันกล้องมัน กล้องมันจะเป็นประมาณนี้เห็นไหมเวลาวางปุ๊บเนี่ยมันมันกล้องมันไม่ได้อยู่กลางนะครับเนาะแล้วพอวงกลมไอ้ตรงรูที่เราส่องเนี่ยครับตรงเนี้ยที่เรากำลังดูอยู่เนี่ยมันจะอยู่ประมาณนี้นะครับเนาะมันจะเอามากลางตรงนี้ไม่ได้เพราะว่าโทรศัพท์มันจะเอียงนะครับ ต้องขออภัยนะครับมันหลิงเด้หน่อยนึงนะครับ มันเอียงหน่อยนึงอันนี้จะมาดูของหลวงปู่ศิลานะครับเนาะหลวงปู่ศิลาเนี่ยครับ อันนี้เก้าวาระนะครับปลุกเสกสามจักรวาลนะครับราคาไม่แพงนะครับซื้อที่ดินสิบเอ็ดไร่นะครับสามจักรวาล โอ้เมื่อก่อนผมปล่อยเป็นพันนู่นนะเนี่ย นี่ครับ ได้ราคาหลักร้อยมาก็ถือว่าผมก็ถือว่าราคา ฟุกอยู่เหมือนกันนี่ครับมีโค้ดมีหมายเลข เห็นไหม ห้าสี่สองห้านะครับห้าสี่สองห้าก็เลขดีนะครับห้าสี่สองห้าเกี่ยวกับเงินทองโชคลาภนะครับนี่ครับโค้ดสอเสือนะครับเนื้อสำริดนะครับ เนื้อสำริดนี่ ด้านหลัง อันนี้เก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับเก้าร้อยห้าสิบพร้อมส่ง นะครับสนใจก็ทักมาได้นะครับสนใจทักมาได้ เก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งเมื่อก่อนผมปล่อยมัน ก็ยังมีคนถามถึงนะพี่มีประสบการณ์นะรุ่นนี้ก็มีรุ่นนี้มีประสบการณ์นะพี่ราคาถูกนะครับเนาะถ้าผมว่าถ้าราคาถ้าเราตามกระแสไม่ไหวนะครับ เราราคาไอเราตามราคากระแสผ้ากระแสไม่ไหว ผมว่าถ้าอยากเอาไปใช้อะรุ่นนี้ก็ผมก็นำเสนอนะครับวาระดีนะครับเสกเก้าวาระนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเสกไอ้ถ้าจะไม่ผิดเสกเกจิหลายเกจิหลายคุณอาจารย์นะครับเนาะทั่ว น่าจะ เกือบทั่วภาคอีสานนะครับภาคกลางก็มานะครับภาคกลางก็มานะครับเกเกจิดังๆนะครับเนาะสายจอมขมังเวทแบบสุดๆเลยนะครับ อันนี้ก็นี่อันนี้ก็ตั้งแต่แรกๆเลยจนปัจจุบันนี้ก็สายโชคลาภเหมือนกันนะครับนี่ผมแนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ทุนทุนไม่สูงนะครับที่อยากได้โชคลาภนะครับนี่ครับยี่กอฮงนี่ครับยี่กอฮงเหรียญเล็กนะครับนี่ปีออกออกปีหกสี่นะครับ ออกปีหกสี่ถ้าจำไม่ผิดนี่จะเป็น รุ่นแรกมั้งเนาะครับเนาะรุ่นแรกหรือรุ่นสองเนี่ยครับเนาะถ้าจำไม่ผิดผมก็จำไม่ได้เหมือนกันนะครับและรุ่นประสบการณ์นะพี่ออกมาใหม่ๆเนี่ยมีท่านนึงนี่ ตอนนี้น่าจะใส่ เป็นเนื้อหลักแล้วมั้ง <laughs> เขาบูชาไปทองแดงนะครับถูกรางวัลที่หนึ่งนะพี่แล้วก็ เขาเรียกว่าอะไร ประสบการณ์เยอะนะครับประสบการณ์เยอะเรื่องโชคลาภนะครับเด่นทางด้านทางด้านโชคลาภนะครับเด่นทางด้านโชคลาภนี่ครับเนาะนี่ นี่แล้วก็ปัจจุบันนี้ก็ยังมีเขาเรียกว่ามีประสบการณ์เรื่อยๆนะครับ มีประสบการณ์เรื่อยๆนะครับ ทุกวันนี้มีของปลอมแล้วนะครับ มีมีมีเหรียญปลอมออกมาแล้วนะครับ มีเหรียญปลอมออกมาครับ ต้องระมัดระวังกันด้วยนะครับเนาะผมเห็นในกลุ่มในอะไรเขา เอาเอาออกมาประมูลอะไรกันอย่างเงี้ยครับเนาะมีของปลอมมาแล้วนะครับ นี่ครับหลวงปู่ศิลาเสกนะครับหนึ่งศูนย์สามหกห้านี่ครับ ยี่กอฮงนะครับร่ำรวยเงินทอง นี่ครับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ เนื้อทองแดง เนื้อทองแดงออกมันจะออกลมมันปูนะครับเนาะนี่เนื้อทองแดง นี่จมูกสวยๆนะครับเนาะจมูกนี่จะโดนทุก ทุกองค์นะครับจมูกโดนทุกองค์นะครับ แต่ว่าจะโดนมากโดนน้อยนี่เราก็มาดูจมูก อันนี้ถือว่าจมูกสวยนะครับ อันนี้ถือว่าจมูกสวยเพราะโดนมาจากโรงงานเลยนะครับเนาะจะจะไม่มีจมูกสวยๆนี่จะหายากนะครับเนาะจมูกสวยๆนี่เขาจะส่งไปแก้นะครับเขาจะเป็นส่งไปแก้อีกทีนึงนะครับ อาจจะมีเส้นสายฝนเส้นอันนี้แตกต่างกันหน่อยนึงนะครับเนาะ พวกเหรียญสวยๆนี่ผมผมไม่ค่อยเห็นมาหลุดมือมาเลยนะครับ <laughs> เหรียญที่เขาเอาส่งกลับโรงงานไปแก้นะครับ เห็นไหมกล้องโฟกัสไหมครับนี่ครับ อันนี้ก็ถือว่าสวยนะพี่นี่ครับพระนอนกล่องนอนซีล พระนอนกล่องนอนซีลเลย เหรียญยี่กอฮง นี่ปีหกสี่นะครับ อันนี้ก็ถ้าใครงบไม่เยอะนะครับ ผมก็แนะนำได้นะครับเหรียญเล็กๆน้อยๆนะครับตะมุตะมินะครับเนาะใส่ห้อยคอนะครับ โชคลาภค้าขายนะครับคำว่าโชคลาภไม่จำเป็นต้องซื้อหวย หรือว่าซื้อไอ้เล่นเลขเล่นหวยอย่างเดียวนะครับ หรือว่าจะเล่นการพนันอย่างเดียวนะครับ เราใช้ไปทางด้านค้าขายก็ได้นะครับทำงานนะครับทำงานแล้วก็แบบเสี่ยงโชคแบบ เขาเรียกว่าอะไรบางทีออกไปหาลูกค้าอะไรเงี้ยนะครับเป็นเซลล์เป็นอะไรเงี้ยเราก็เอาเล่นทางด้านแบบขอพรเหมือนเสี่ยงโชคครับเนาะก็ให้ได้ลูกค้าให้ได้อะไรเงี้ยก็ได้นะครับเนาะนี่ครับยี่กอฮงนะครับเป็นเทพเจ้าแห่งโชคลาภนะครับนี่ อันนี้ก็ไปปลุกเสกอยู่ที่ศาลนะศาลถ้ารู้สึกว่าปลุกเสกถ้าจะไม่ผิดทั้งไทยในไทยและต่างประเทศนะพี่เอาไปปลุกเสกนะครับเนาะร่วมพิธีปลุกเสกนะครับแล้วก็กลับมาปลุกเสกอยู่ที่วัดอีก นี่ครับเป็นรุ่นประสบการณ์ ถือว่าราคา ไม่ข้ามพันนะครับเนาะตาม ผมก็ได้มาแปดร้อยบีนะครับเนาะผมอยากขายพันหนึ่งพันเอ็ดพันสองหน่อยครับเนาะผมเคยขายพันห้านะครับพันห้าพันพันสามพันห้านะครับ อันนี้ผมไม่อยากให้ให้ข้ามพันนะครับเก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับนี่เก้าร้อยห้าสิบบาทพร้อมส่งนะครับใครสนใจก็ทักมาได้นะครับสำหรับเหรียญยี่กอฮงรุ่นแรกนะครับนี่เหรียญประสบการณ์เหรียญตำนานนะครับ โชคลาภวาสนานี่โอ้ประสบการณ์เยอะผมก็ถือว่ามันเยอะ พอสมควรนะครับเยอะเยอะเยอะนะครับเนาะ เยอะนะครับเพราะว่าประสบการณ์มีเรื่อยๆมีให้เห็นนะครับสำหรับคนห้อยรุ่นนี้นะครับเนาะก็ลองไปค้าขายลองไปอันนี้ดูนะครับลองไปเสี่ยงโชคเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภดูนะครับนี่ บูชาอยู่ที่ร้านก็ได้นะครับหรือห้อยคอติดตัวก็ได้นะครับ วันนี้ก็มีแค่นี้ครับ เดี๋ยววันหลังจะ เอา พระนะครับพี่เขาฝากขายนะครับเนาะเขาฝากแบ่งปันมาให้ชมให้ดูกันนะครับเนาะเดี๋ยว หน้ากำลังจะส่งมานะครับเดี๋ยวน่าจะคลิปหน้าเดี๋ยวจะลงให้พอดีช่วงนี้ติดภารกิจนะครับงานงาน ขาวดำนะครับงานขาวดำนะครับเนาะติดภารกิจ ผมว่ากันยานี่ผมว่าจะเอาองค์นี้ไปพี่ๆว่าไงเนาะเอาองค์นี้ไปประกวดนะครับเนาะ <laughs> นี่โต๊ะหมู่นะครับเนาะจมูกเดิมๆนะ จมูกเดิมๆนะครับเนาะ นี่ ผมว่าจะเอาองค์นี้ไปประกวดเนี่ยไม่รู้ว่าจะ เข้าสนามเขาได้หรือเปล่านะครับเขาไอเขาเรียกว่าอะไรเข้าไอเข้า ความสวยได้หรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> นี่ครับ ว่าจะเอาองค์นี้ไปประกวดนะครับเนาะ กับองค์นี้นะครับของหลวงพ่อนะครับ เดือนกันยามีงานประกวดนะครับเดือนกันยามีงานประกวดอยู่เซ็นทรัลนะครับ นี่ครับโอ้จมูกเป็นรอยเนาะ จมูกเป็นรอยนะครับเนาะ ไม่แน่ใจว่าจะได้หรือเปล่าจะได้รางวัลกับเขาหรือเปล่านะครับเนาะ <laughs> เอามาให้ดูนะครับมาให้ดูงานประกวดแต่องค์นี้สงสัยไม่ได้ไม่ได้รางวัลนะครับเพราะว่าจมูกโดนเนี่ยเห็นไหมจมูกโดนไปแล้วนะครับจมูกโดนไปหน่อยนึง นะครับ องค์นี้ไม่น่าได้นะครับองค์นี้ไม่น่าได้รางวัลนะครับเนาะก็มาดูมาลุ้นกันนะครับเนาะเดี๋ยวรอดูว่าจะได้ประกวดกับเขาไหมนะครับงานประกวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ไปนะครับติดภารกิจนะครับเนาะอันนี้ก็ กันยาเดี๋ยวผมดูอีกทีนึงนะครับถ้าผมไม่ติดอะไรผมก็จะไปนะครับก็อันนี้ก็ท้ายคลิปนี้ก็ นี่ครับฝากระวังระมัดระวังมิจฉาชีพนะครับเนาะมันมาทุกรูปแบบนะครับผม ระวังแอบอ้างหรืออะไรต่างๆนะครับถึงแอบอ้างไปพี่ก็โทรหาเบอร์ผมเลยนะครับโทรหาเบอร์นี้เลยนะครับระมัดระวังกันด้วยนะครับโทรหาผมนะครับแล้วก็หมายเลขบัญชีไม่มีหมายเลขอื่นแล้วก็ไม่มีชื่ออื่นนะครับเนาะณปัจจุบันผมก็ยังใช้สองหมายเลขบัญชีนี้นะครับชื่อนามสกุลนี้นะครับในการโอนนะครับเงินก่อนเงินออกจากบัญชีของท่านนะครับก็ให้เช็คชื่อนามสกุลเจ้าของบัญชีให้ดีๆนะครับเนาะถ้ามี อะไรก็ให้โทรมาก็ได้โทรมาเช็คแอดไลน์มานะครับเนาะว่ามันตรงกันไหมอะไรยังไงนะครับเนาะอันดับแรกนะครับเนาะหรือจดไว้ตามขื่อตาม เสาบ้านก็ได้นะครับเอาถ่านเอาอะไรเขียนไว้นะครับเนาะเหมือนรถสูบซ่วมนะครับเนาะเหมือนเบอร์ เหมือนเบอร์โทรสูบซ่วมนะครับสมัยเก่านะครับเนาะเขียนได้นะครับเนาะ <laughs> เขียนติดฝาบ้านไว้นะครับเขียนติดฝาบ้านตามขื่อตามเปียตามเสาก็ได้นะครับเนาะเขียนได้นะครับเบอร์โทรนะครับเนาะโทรมาได้นะครับสนใจพระอุ่นองค์ไหนรุ่นไหนโทรมาเลยนะครับหมายเลขบัญชีก็ตามนี้เลยนะครับเนาะก็ สำหรับคลิปนี้นะครับเฮงๆรวยๆปังๆทุกคนทุกท่านนะครับก็กราบขอบพระคุณกับขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านกราบขอบพระคุณครับ